สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Thai Overseas Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชม Autumn Color ค่ะ แต่ว่าการที่จะชม Autumn Color ให้สวยนะทุกคน เราต้องไปชมในป่า และตอนนี้มาดามก็ขับรถมาถึงที่ป่าแล้วนะคะ ที่เนี่ยเราต้องจอดรถไว้ข้างนอก แล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ที่นี่มีชื่อว่า Blue Door ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า Blue Door นะคะ ไปกันเลยค่ะ Autumn Color ค่ะทุกคน สวยไหม ทาดา ก็คือ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ แต่ตอนนี้ให้ดูจากข้างนอกก่อนเนาะถ้าโชคดีเราก็จะได้เห็นปลาแซลมอนกระโดดนะคะ ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย เมื่อวานเมื่อคืนฝนตกค่ะทุกคน วันนี้น้ำก็เลยเยอะ แล้วก็ไหลค่อนข้างแรงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ อย่างที่บอกที่นี่มีชื่อว่าเอ่อ Blue Door นะคะ Blue Door ก็จะเป็นที่รู้จักของเอ่อคนแถวนี้แล้วก็หมู่บ้านใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเอ่อ ที่เนี่ย คนชอบมาเดินเล่นค่ะ มาเดินในป่าเนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าทำไมเขาถึงเรียก Blue Door นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนสาเหตุที่เขาเรียก Blue Door ก็เพราะว่า ประตูสีฟ้านั่นเองค่ะ ไปเข้าไปข้างในกันนะคะ รถเยอะมากเลยทุกคนวันนี้ ชาดา เอาดอกไม้ยังต้นไม้ยังไม่เปลี่ยนสีอีกทุกคน ไม่เป็นไรไป เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันจะมีเปลี่ยนสีมั่งหรือยังเนาะ ปกติอ่ะมันจะเปลี่ยนสีเร็วกว่านี้นะทุกคน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้เอ่ออากาศมันแปรปรวนเยอะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นว่า เป็นแบบนี้เนาะ มันก็ร่วงแล้วนะ อาจจะไปตรงที่แสงอ่ะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นนะคะ ไปเดินไปดูเรื่อยๆ ที่นี่นะคะ อย่างที่บอกโอ้ยให้ดู นี่นะคะ คือ น้ำจะเชี่ยวมากทุกคน เพราะว่า เมื่อวานฝนตก ตกเกือบทั้งวันเลย ตกตกหยุดหยุดนะคะ แต่ว่าตกหนักมาก แล้วดูน้ำน่ากลัวมาก ที่นี่เขาจะมีชื่อเสียงมากนะทุกคน โดยเฉพาะที่ช่วงโควิดอ่ะ คนจะมาเดินเล่นที่นี่กันเยอะมาก เพราะมันไปไหนไม่ได้ไงคะ แล้วที่จอดรถนะ <laughs> ลงข่าวหนังสือพิมพ์เลย เพราะว่าเขาจอดรถแบบเต็มไปหมดจนแบบว่า จนแบบว่าเจ้าของที่อ่ะเขาต้องมา มาจัดแจงอะค่ะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะคะ แล้วคือมาที่เนี่ยคือคุณสามารถมาเดินเล่นมาปิกนิกนะคะ พาเด็กๆมาเดินเล่นแล้วก็ดูพันไม้หลากหลายชนิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างที่บอกว่า ถ้าดู Autumn Color มาดูในนี้ก็จะสวย เพราะว่าเขามี พันไม้หลากหลายชนิดไงคะทุกคนอ่ะไปเห็นไหมตรงที่มันโดนแสงอ่ะก็จะเปลี่ยนสีแล้วเนาะ โอ้ยนี่ฉันต้องพูดเสียงดังแข่งกับเสียงสายน้ำเลยนะเนี่ย <laughs> ไปค่ะทุกคน นะคะคือ ถ้าอากาศดีเนาะอากาศแบบเนี้ยวันนี้โชคดีไม่หนาวมากทุกคน แต่ว่ามันอย่างที่บอกว่าฝนตกก็เลยค่อนข้างแบบว่าเป็นเทือก <laughs> เขาเรียกเป็น muddy นะคะเป็นเทือกเป็นโคลนเป็นดินมันจะแฉะๆค่ะที่จริงเดินข้างบนก็น่าจะดีกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้มาดามใช้ gimbal เนาะหวังว่ามันจะไม่มีเขาเรียกอะไรมันไม่สั่นกล้องมันไม่สั่นหวังว่ากล้องไม่สั่นแต่ว่ามาดามอาจจะพูดเสียงดังนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เอาไมโครโฟนมาถ้าใช้ตัว gimbal จะใช้ไมโครโฟนไม่ได้เราก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะถ้าอยากจะให้ภาพนิ่งก็ต้องใช้ gimbal ถ้าอยากจะให้เสียงดีคมชัดก็ต้องนกเยอะมากเลยทุกคนถ้าอยากจะให้เสียงดังฟังชัดก็ต้องใช้ธรรมดาแต่ว่าภาพก็จะไม่นิ่งนะคะมาดามก็ต้องเลือกเอาเพราะว่าเราถ่ายเองไงคะทุกคนนี่มาดามเสี่ยงมากเลยนะมาคนเดียวเพราะว่า เกิดลื่นพลาดพลั้งไม่มีใครช่วยเลยนะ <laughs> นั่งนั่งหอยเหาอยู่คนเดียวเลยนะใกล้ถึงสะพานแล้วยังไปค่ะทุกคนอุ้ยออกมาที่แสง นี่ดูน้ำเชี่ยวแรงมากทุกคน โอ้สวย สวยค่ะ ที่จริงอ่ะพวกใบไม้พวกเนี้ยค่ะก็น่าจะเปลี่ยนสีแล้วนะมาดามเคยมา เมื่อหลายปีที่แล้วประมาณ ช่วงวันที่สิบเจ็ด ซึ่งมันก็เปลี่ยนหมดแล้วแต่ ตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนอะทุกคนต้องขอโทษด้วยก็เปลี่ยนเป็นบาง บางจุดนะคะแต่ว่ามันยังไม่เปลี่ยนทั้งหมดไปค่ะเดี๋ยวเรา เดินไปดูกัน ว่ามันจะขนาดไหนเนาะ เป็นไงคะ นี่แหละคือบางครั้งเนาะเวลา เอ่อช่วงโควิดอะค่ะมันดีมากเลยเหมือนเรามาเดิน เราก็ผ่อนคลาย สนุกสนานกับธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยนี่ถึงสะพานแล้ว ถึงสะพานแล้วทุกคนมีคนอยู่เอามาดามเลื่อนขึ้นมาข้างบนแล้วกันเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวจะรอให้เข้าไปก่อน นี่ ตรงเนี้ยมาดามชอบมาถ่ายรูป แล้วมีคนอยู่เดี๋ยวมาดามต้องรอก่อนเห็นไหม ขอคั่นกลางนิดนึงนะคะใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามด้วยนะมาดามจะได้พาไปหาทำอะไรใหม่ๆอีกนะคะ แต่วันนี้ก็คือนี่แหละพาทุกคนมาเดินที่นี่ไปค่ะเขาออกแล้วที่ตรงสะพานตรงนั้นเนาะเดี๋ยวเราไปเดินเดินไปที่สะพานกันนะคะทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน นะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนี้ทุกคนนั่นที่มาดามนั่งเมื่อกี้เนาะ อยากให้ดูอยากให้ดู ถ้าดาดูดู นะคะโอ้ยมืดเลย <laughs> เห็น autumn color มาดามก็มืดเลยค่ะไม่เป็นไร นี่สะพานมีน้ำตกด้วยทุกคนเฮ้ยสวย สวยไหมทุกคน แล้วทำไมมันวิ่งวิ่งหนีล่ะโอเคไปค่ะทุกคนสวยไหมที่สะพานมีน้ำตกด้วยนะ ไป ก็เดินยากนะทุกคนดูก็เลยบอกว่าต้องลำบากนิดนึงนะ <laughs> เออ มามาดูกันมาดูกันค่ะนี่เลยเห็นไหมมีน้ำตกด้วย <laughs> น้ำตกอันเล็กๆนะคะแล้วก็ให้ดูถ้าหมุนมาฝั่งนี้มาดามก็มืดอีก มืดตื้อๆ <laughs> นะคะเอาหมุนกลับมาที่เดิมมาดามจะได้ มาดามจะได้ หน้าใสนี่คือแสดงให้เห็นว่าแสงมีอิทธิพลต่อหน้าใสสว่างของเรานะคะทุกคน <laughs> นี่เลยค่ะสวยไหมคะ เอาหันทางนู้นดีกว่าทุกคนจะได้ดูแบบสวยๆเนาะ ทาดาทูทูนะคะทุกคนดูนี่แหละคือเป็นเขาเรียกอะไร autumn color เนาะเอาถ้าสมมติมาดามใส่แบบนี้ มันจะมืดไปไหม เอามีคนมาทุกคน มีคนมาอยู่ข้างหลัง <laughs> แสงก็จะประมาณนี้นะทุกคนอ่ะไปค่ะไปดูกัน คนมาเยอะแล้วอะทุกคน ด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีเพราะว่าวันนี้อากาศดีมาก ก็เลยนะคะ นั่นเนี่ยดูแม่น้ำทุกคนดู นี่แหละที่เขาตกปลาแซลมอนค่ะ น้องหมา น้องหมาโอ้ยข้างบนก็มีคนเดินข้างหลังก็มีคนเดินค่ะทุกคน น้องหมา ไปค่ะ ไปค่ะทุกคนดูคนแก่ๆก็มาเดินทุกคน Morning Hi นะคะทุกคนเขาก็มาเดินกันตอนนี้ก็ มาดามน่าจะไม่ต้องกลัวแล้วค่ะทุกคนเพราะว่า ดูท่าว่าเอ่อมีคนมาเดินกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรก็น่าจะมีคนช่วยค่ะทุกคนดู autumn color ค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันต่อนะคะโอ้ยอันนี้ตรงนี้ทางเริ่มแคบแล้วทุกคน ตรงนี้ทางแคบแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดินไป เอาทุกคนก็ดูข้างหลังแล้วกันนะ <laughs> autumn color ดูข้างหลังแล้วกันนะคะ รอบนี้ไม่ได้ดูข้างหน้าแล้วเนาะ เออ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดามก็จะพยายามหาทำอะไรแปลกๆใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะคะ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ season นะคะ ว่ามันมีอะไรเดี๋ยวพอช่วง snow พอช่วงหิมะ ก็จะพาไปเล่นหิมะ โอ้ยน้ำใสมากทุกคนดู น้ำใสมาก ใสกิ๊กเลยนี่แหละ น้ำน้ำที่นี่นะคะ ที่เห็นเป็นสีแบบนี้นะทุกคน สีเดียวกับอะไรรู้ไหม สีเดียวกับวิสกี้ค่ะ เพราะว่า <laughs> เขาเอาน้ำ น้ำเนี่ยไปทำวิสกี้ด้วย <laughs> นะคะ สีเดียวกับวิสกี้เลย อุ้ยหันไปทางนู้นดีกว่าทุกคนสวยมาก เดี๋ยวจะให้ดู นะคะ หรือว่าหันพร้อมมาทำแบบนี้ เออ หันแบบนี้ค่ะ นู้นสวย ทุกคนก็ดูไม่ออกเนาะ <laughs> ไป ไปค่ะ เดินเดินไป ไปต่อ ไปต่อให้ถึงสะพานข้ามระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป ให้ถึงที่สุดเลย นะคะ <laughs> มาดามก็ถ่ายไปก่อน แต่ว่า อาจจะต้องตัดวิดีโอบ้างนะทุกคน เพราะไม่งั้นมันจะยาวเกิน นะคะ ไม่งั้นวิดีโอมันก็จะยาวเกินค่ะทุกคน นี่ก็ไม่รู้ว่ามาดามจะมีแบตเตอรี่ เหลือถึงขนาดไหนนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน เอ้า เอ้า ทุกคน นี่คือถึงทางตันเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ ไปได้ไหมอ่ะ ทุกคน ต้นไม้ที่มันล้มลงมา แล้วจะไปยังไง โอ้โห อ๋อ นี่มันลอดทางนี้ได้ทุกคน อ๋อ ดูช่องแคบมะละกาค่ะทุกคน ไป เขาคงลอดฝั่งนี้มั้ง มาดามพาลอดใต้ ต้นไม้ฉันจะรอด โอ้ย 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 ยากอยู่นะ โอ้ย จะรอดไหมนี่ทุกคน ไป ทีนี้ก็ ขึ้น ตอนนี้ก็ ขึ้นตรงนี้อีกนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวต้องระวังนะคะ ดีนะวันนี้ใส่รองเท้า มิชลินมาค่ะทุกคน Under Armour นะคะ โอ้ เอา ทุกคน ดู ตั้งแต่พายุรอบนั้นน่ะ เขายังไม่ได้ซ่อมเลย ตายแล้วไปดูจากข้างบนนี้ โอ้โห ดูอะทุกคน เขายังไม่ได้เคลียร์ แสดงว่าเราก็ไปดูไม่ได้หรือเปล่าที่ตรงนู้นเนาะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคน เดี๋ยวลองเดินไปดู โอ้ โอ้ โอ้โห นี่ โอ้โหหันไปให้ดูดีกว่าเนาะ ทุกคน มาดามหอบเป็นหมายิกเลนเลยภาษาใต้ <laughs> ดู เขายังไม่ได้ทำอะไรค่ะ เขายังไม่ได้ทำ เขายังไม่ได้เคลียร์เนาะ ดูขนาดต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ทุกคนดู ใหญ่ขนาดนี้ แล้วเขาก็ยังไม่ได้เคลียร์ไง โอ้โห ล้มขวางทางแบบนี้ทุกคน โอ้ ดูนะคะ นี่ตั้งแต่ ตั้งแต่เดือน มกราเขาก็ยังไม่ได้เคลียร์นะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าด้วยความที่ มันเยอะมากทุกจุดทุกทาง โอ้ แค่ขึ้นเขาตรงนั้นมาดามก็เหนื่อยละ ใกล้ถึงสะพานแล้ว นี่ฉันก็เดินมาไกลแล้วนะเนี่ย เมื่อยแขนเหมือนกันนะกิมโบเนี่ยหนักทุกคน ไปค่ะ ไปดู โอ้สวย แดดดีมากอ่ะ โอ้โห น้ำเชี่ยวฉันต้องไปให้ดูจากตรงนู้น แดดดีมากทุกคน สวย นะคะ เราก็ได้เป็น autumn color ประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้ดูต้นนี้คือแบบ ใหญ่มาก <laughs> ต้นนี้คือแบบ ล้มไปนี่คือแบบอันตรายมากเลยนะทุกคน ดูหน้าผา โอ้โห ต้นไม้ล้มเยอะเหมือนกันนะในนี้นี่ ตรงเนี้ยค่ะ เป็นที่ที่มาดามเคยมาตกปลาด้วยค่ะทุกคน แต่ตกจากฝั่งนู้น แล้วเห็นเชือกตรงนั้นไหม เคยเดินมาแล้วค่ะทุกคน คือเวลาเราตกปลาเนาะ เราก็ใช้เชือกตรงนั้นนะคะ เดินแล้วก็เอ่อ เดินแล้วก็จับเชือกไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวอันตรายนะคะ โอ้โห ต้นไม้ล้มเยอะมากทุกคนอ่านี่แสดงว่าใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงสะพานข้ามแล้ว โอ้ สวยๆทุกคนสวยๆ โอ้ ต้นไม้คือแบบถล่มทลายมากทุกคน สวย สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ โอ้โห นะคะให้ดู โอ้โห ดูต้นนั้นอีกทุกคน ดูต้นนี้อีก อะไรจะขนาดนี้ โอ้ เหนื่อยมากเลยกว่าจะมาถึงนี่ทุกคน นี่ฉันวิดีโอเป็นชั่วโมงแน่เลย น่าจะวิดีโอเป็นชั่วโมงแน่เลยทุกคนดู โอ้ยสวยอ่ะ โห ต้นนี้คือแบบใหญ่มากทุกคนดู โห แล้วล้มฟาดมาตรงนี้เลยเนาะ โอ้โห ดู นะคะทุกคน เออเนี่ยแหละ ตรงนี้มาดามก็เคยตกปลาฝั่งนู้นนะคะ ลงลงมาจากตรงนู้นเลยค่ะ แล้วก็ปีนลงมานะคะ พร้อมกับเบ็ดด้วยคิดดู นะคะ นี่เลย แล้วเขาจะมีสะพานอันเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ตรงนั้นเนาะ สะพานอันเล็กๆลงมาแล้วก็จับเชือก แล้วก็ยืนตกปลาจากฝั่งนู้น แล้วที่หน้าผาอันเล็กอันนั้นนะคะ ที่หน้าผาอันเล็กอันนั้นเดี๋ยวให้ดูเนาะ หน้าผาเล็กๆตรงนั้นนะคะ หน้าผาเล็กๆตรงนั้นนะคะ มาดามก็เคยไปยืนเพื่อที่จะตกปลาให้ดูแล้วนะคะ เอ้ย เพื่อที่จะตกปลามาก่อนแล้วเนาะ อืม นั่นแหละ ก็ให้ดู สวยไหมทุกคน คือแบบว่า ไปค่ะ ไปต่ออีกนิดนึง ดู คือต้นใหญ่มากทุกคนดู คือต้นใหญ่มาก สวยงามเป็นศิลปะค่ะ สงสัยเขาเก็บไว้ให้คนดูมั้งว่า ว่าจะขนาดไหนนู่นทุกคนดู เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปถึงไหนเราก็ไม่รู้ โอ้โห อยากจะให้ดู อยากจะให้ดูรากของต้นนี้นะคะ ที่ถ่ายรูปไปเมื่อกี้ ใหญ่มาก เหมือนภูเขาเลยทุกคน นี่ไปค่ะ ไปดู Autumn Color กัน เดินมาไกลมากทุกคน น่าจะแบบ เขาเรียกอะไร น่าจะแบบมาแบบเป็นกี่กิโลแล้วเนี่ยฉันเดิน ต้นไม้ล้มเยอะมากทุกคนในนี้เนาะ สะพานมันพังไปแล้วเนาะ ปกติคือสะพานก็คือจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น แต่มันคงพังแล้ว ปกติมันลงไปได้นะทุกคน แต่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาให้ลงหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดู โอ้โห น่าจะลงได้ค่ะ แต่ก็ต้องระวัง มาดามจะพยายามนะคะ ตรงนี้ปกติจะมีปลาแซลมอนกระโดด ในที่สุด ก็พาเดินจนกระทั่งถึงตรงที่สะพานข้ามเนาะแต่ว่า <laughs> ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ค่ะทุกคนเพราะว่าเสียงพลังของน้ำมันดังมากจนแบบว่าให้ให้รูปภาพบรรยายเอาเองแล้วกันนะคะทุกคนแม้กระทั่งตอนนี้เหมือนกับว่าตัวเองต้องพูดเสียงดังเพราะว่า เสียงน้ำมันกลบเสียงมาดามหมดเลยค่ะทุกคนอ่ะนะคะหากใครชอบวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้มาดามสกุณาด้วยนะคะ มาดามจะได้มีกำลังใจแล้วก็ หากใครอยากพูดคุยก็เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะเฮ้ยสวยมากเลยทุกคนเดี๋ยวให้ดูอีกที กลับมาที่เดิมแหละตอนนี้ มันมองไม่สวยเนาะกับ ต้องหันกล้องไปอีกด้านหนึ่งมันถึงจะสวยเนาะทุกคนเนาะ ก็เอาเป็นว่านะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง <laughs> กดให้หมดอะไรที่เขาให้กดนะคะทุกคน นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องเดินกลับแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ขาล้าไปหมดเลย แต่ว่า ดีใจมาก โชคดีมากที่วันนี้อากาศดี แล้วก็มันทำให้เรา เอ่อเขาเรียกอะไรสามารถเดินมาดูได้นะคะ โอ้ย เหนื่อยมากเลยทุกคน เพราะว่ามันต้องขึ้นลงขึ้นลงและบางจุดมันก็ไม่ได้แบบว่า อันนี้เนาะ ก็นั่นแหละคือจริงๆแล้วมันจะมีปลาแซลมอนแต่อาจจะ เลยช่วงที่ ปลาแซลมอนอันนี้ไปแล้ว เอ่อมันอาจจะกระโดดข้ามไปที่อื่นแล้วอะค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ก็ มีผู้คนเดินมาเยอะแยะมากมายอีกแล้ว แต่ว่าบางครั้งเราก็ไม่กล้าถ่าย เดี๋ยวเขาว่าเอาค่ะทุกคน นะคะ ไป ตอนนี้ก็ดูมาดามไปแล้วกันนะคะ เออ ถ้าเบื่อแล้วก็จะปิดแล้วเนี่ย บาย บาย เดินค่ะทุกคน ที่นี่คนเขาก็จะ เซฮัลโหลกันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ รอบนี้ ไม่เดินทางข้างล่างแล้วค่ะทุกคน มาดามจะ อุ๊ย ดูเห็นไหม บ้านเขาสวยไหมทุกคน บ้านใหญ่โตเลย ตอนนี้คือ จะขอ โอ้ยลงมาแล้ว ตอนนี้ก็คือจะขอเดินทางข้างบนแล้วค่ะ เพราะว่า เดินทางข้างล่างคงไม่ไหวแล้ว เออเหนื่อย หอบเป็นหมายิกแลนเลยทุกคน <laughs> โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย